คนหลายๆคนอาจสงสัยว่าเหตุการณ์ที่เด็กช่างมันตีกันเนี่ยโรงเรียนที่เกิดขึ้นแห่งแรกเนี่ยมันเริ่มมาจากไหนประวัติความเป็นมามันเป็นยังไงวันนี้ผมจะหาข้อมูลแล้วมาเล่าให้เพื่อนๆพี่ๆน้องทุกคนได้ฟัง ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยไป เปิดราวแรกกูกระแทกคำให้ลงไม่ลำยังกระจอกอ่ะไม่เกี่ยวครับผมนะผมไม่จำมาจากแรปอิดนาว
เปิดราวแรกกูกระแทกคำให้ลงไม่ลาวมึงยังกระจอกไม่มีใครบอกอะยังไม่ตรงใจเออกูรู้ตัวว่ากูหน้าใหม่แต่ที่คิดว่ามึงจะผ่านเข้ารอบไปง่ายสัตว์แจด่านใหญ่คุย
โอเคครับผมนะขอโทษด้วยครับอ่ะเรามาเข้าเรื่องเลยดีกว่านะครับนะกับสวัสดีอย่างเป็นทางการครับผมหมอ เช่นเคยครับผมนะอยู่กับช่อง JASAN StudiO ฟังกี่ทีก็กระแดะปากเหมือนเดิมฮะ เราต้องมาเข้าเรื่องเริ่มประเด็นก่อนว่าเด็กช่างติ๊กติ๊กติ๊กมาจากไหนนะครับผมเด็กช่างมาจากไหนใช่ไหม เด็กช่างเริ่มต้นแล้วตีกันได้ไง เอาเป็นแบบทางการเลยว่ามีบันทึกในประวัตินะครับนะว่า มีเด็กช่างตีกันเป็นสองสถาบันนะครับนะครั้งแรกที่มีในบันทึกนะครับไม่เกี่ยวกับในไม่บันทึกนะอาจจะมีเรื่องราวก่อนหน้านั้นมานานแล้วหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้ถูกไหมใช่ไหมทุกคนนะครับ
สำหรับวันนี้แล้วก็มีเว็บดีๆมาแนะนำกับ Tiger แปดแปด at tig แปดแปด เว็บยอดนิยมอันดับหนึ่งในตอนนี้ ฝากถอนออโต้ภายใน ห้า นาที บริการฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และยังมีบอลหวยมวยสล็อต แล้วเกมชั้นนำกว่าหลากหลายค่าย มาเลยมาร่วมสนุกกันกับ at tig แปดแปด
แต่อันนี้เป็นเรื่องราวที่ถูกบันทึกไว้นะครับคือช่างกลปทุมวันกับช่างกลพระนครนะครับได้เคยชกต่อยกันในที่สนามสุขนะครับผมนะแต่ก็จบนะครับในตรงนั้นนะครับนะโอเคไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านั้นนั่นเองนะครับนะ เมื่อประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สาม นั่นเองครับถ้าเป็นคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ นั่นเองครับผมนะยุคหกสิบนะเพลงกำลังเพราะเลยครับนะ The Beatles ไม่มีโอ้ เกี่ยวอะไรไปนะครับ ก็คือนะเรื่องราวนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเหตุการณ์ครั้งแรกครับผมว่าครั้งแรกคงจะไม่ใช่เกิดจากเหตุการณ์นี้หรอกถูกไหมเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมอาจะอธิบายอย่างคร่าวๆเพราะว่าเหตุการณ์จริงไม่มีใครหรือไม่มีไม่สามารถมีใครรู้ได้หรอกถูกไหมทุกคนไม่มีใครรู้นั่นเองนะครับว่าจุดเริ่มต้นมาจากตรงไหนนะครับเอาเป็นว่าผมไม่มองว่าหลายๆประเทศหรือหลายกลุ่มหลายๆเพื่อนหลายๆแก๊งหลายหมู่บ้านหลายๆตอกซอกซอยหลายบุคคล ไม่เหมือนกันครับผมนะซึ่งต่างฝ่ายต่างฝ่ายมาเจอกันอาจจะควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้นะครับนะ จนเกิดเหตุการณ์ทะเลาะเบาะแว้งครับจากกลุ่มเล็กๆกลายเป็นกลุ่มใหญ่จนเป็น นิยามจนเป็นค่านิยมนะครับจนเป็นประเพณีส่งต่อๆกันมาอาจจะรุ่นพี่ฝากรุ่นน้องเล่นต่อเล่นฝากมั่วซั่วเละเทะเป็นโจ๊กเก็บไว้กินกับขิงถุยมันเกี่ยวอะไรกัน <laughs> ไม่เกี่ยวนะถ้าใครๆหลายคนถามถึงผมอีกว่าเป็นยังไงบ้างนะครับนะช่วงนี้ก็ดีครับเติมมาแล้ว ไม่หรอกครับนะไม่เกี่ยวกันครับผมไม่ยุ่งกับยาเสพติดนะครับผมนะถึงแม้ร่างกายกับทรงจะให้เข้าด่านไหนก็นะครับ ผ่านทุกด่านครับไม่ผ่านเชิญเข้าไปข้างในครับไปตรวจฉี่ก่อน <laughs> เออเป็นอย่างนั้นจริงๆนะดูที่ทรงอย่างเดียวไม่เข้าใจเลยไม่มีใครรู้หรอกว่ามันจะเริ่มต้นมาจากใครตรงไหนเหตุการณ์มันยังไงไม่รู้ครับผมนะไม่มีใครจดบันทึกไว้ต่อให้คนเขียนจดบันทึกประวัติศาสตร์มาเล่าให้ฟังเหตุการณ์นั้นอาจจะไม่เป็นจริงเหมือนที่ เป็นเหตุการณ์จริงก็ได้เพราะเราไม่ได้เกิดยุคนั้นนะครับไปตัดสินอะไรไม่ได้แน่นอนแต่เรื่องนี้ก็ สรุปเพียงสั้นเพียงเท่านี้แล้วนะครับนะว่าไม่มีใครรู้แหละนะ ตัวผมเองก็ไม่รู้นะครับนะผมตอนเรียนไปตีเขาทำไมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะมันไม่ตีผมไม่ตีมันมันก็ตีผมเหมือนกันนะครับ ปัญหาที่แก้ไขไม่ได้แต่ ผมโตมาแล้วผมก็เรียนรู้ว่ามันคืออะไรเราก็พยายามหลีกเลี่ยงไม่ยุ่งไม่เกี่ยวพันนะครับ พยายามอยากจะเป็นคนดีเพื่อสังคมอยากพัฒนานะครับนะ <laughs> อยากพัฒนาประเทศอยากพัฒนาตัวเองนะครับนะยุ่งกับชีวิตของตัวเองทำให้ตัวเองดีขึ้นในทุกๆวันนะครับนะถึงแม้บางทีผมก็ขี้เกียจ ใช่ไหมทุกคนก็เป็นขี้เกียจเราก็เป็นนะครับถ้าขี้เกียจขึ้นมาปั๊บนะ หาน้ำเย็นๆกินสักหนึ่งแก้วครับผมนะพร้อมกับโทรศัพท์สักหนึ่งเครื่องเลื่อนไปที่ Facebook Instagram นะ Twitter เว็บโป๊เว็บหนังดูไปเถอะครับผม <laughs> ไม่ได้แนะนำขอประทานโทษโอเคนะเสกเอาที่นิสัยส่วนตัวมาเฉยเลยโอเคไปครับผมนะ อ่าถ้าเกิดใครต้องการพลัง พลังอะไรทั้งหลายนะครับในน้ำเย็นๆนะครับนะติดต่อผมได้นะจริงจังได้นะอยากได้ของเหรอเดี๋ยวชนให้ <laughs> โอเคครับผมนะอ้าวเราเข้าเรื่องเลยดีกว่าครับ เริ่มต้นนะครับนะ ว่าโรงเรียนช่างแห่งแรกนะครับเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับตอนไหนเดี๋ยวผมจะเล่าให้ทุกคนฟังนั่นเองการละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว นานแสนนานนะครับมุกเก่าๆนะเล่นไม่เล่นดีกว่าขอประทานโทษนะ โรงเรียนช่างแห่งแรกครับผมนะ อ่ามันมีเหตุการณ์ที่อาจจะรบกันนะครับแล้วก็เกี่ยวกับเครื่องอ่าเครื่องยนต์เครื่องกลเริ่มมีอุตสาหกรรมมามากขึ้นก็จากช่วงสงครามถูกไหมคนเราฉลาดขึ้นก็นั่นแหละจากช่วงช่วงช่วงนั้นนะครับก็มีการพัฒนาคำว่าเครื่องกลเครื่องยนต์อะไรเงี้ยในช่วงนั้นนะครับเป็นโรงเรียนนายเรือแผนก พักกลินนะครับพักกลินนั่นเองนะครับผมนะ จากท่านนาวาเอก ประกอบกลกิจนะครับเป็นคนก่อตั้งนะครับนะแล้วท่านก็กลัวว่า อ่าวิชาช่างเนี่ยวิชาช่างกลเครื่องเครื่องกลเครื่องเรือเนี่ยครับนะจะสูญสิ้นไปนะครับเพราะในยุคตอนนั้นนะมันยังไม่เป็นที่นิยมนะครับนะประเทศไทยก็ไม่ได้เจริญเรื่องเครื่องกลหรืออุตสาหกรรมอะไรมากนักนะครับนะเพิ่งจะเป็นอะไรใหม่ๆเข้ามาในประเทศนั่นเองนะครับได้อยากจะก่อตั้งโรงเรียนขึ้นนะครับนะด้วยแบบมันต้องใช้ทุนเยอะใช้งบเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะท่านก็เลยชวนทหารชั้นผู้ใหญ่ชั้นผู้น้อยหรือเพื่อนพ้องต่างๆรวมครับรวมเงินกันเก็บคนละห้าบาทสิบบาทหนึ่งร้อยอะไรก็แล้วแต่เก็บเป็นประจำประจำจนท่านได้เปิดโรงเรียนหนึ่งชื่อว่าโรงเรียน ให้ทุกคนเดา โรงเรียนอะไรให้ทาย โรงเรียนช่างกลแห่งแรกที่เกิดขึ้น ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักไปคอมเมนต์รีบไปคอมเมนต์ครับถ้าทายถูกนี่ถือว่าเก่งมากนะครับนะเพราะขนาดผมเองก็ยังไม่รู้เรื่องเลยนะครับต้องไปหาข้อมูลมาให้ทุกคนได้ฟังนะครับนะชื่อโรงเรียนที่ท่านตั้งขึ้น ชื่อโรงเรียนนั้นชื่อโรงเรียนว่าอาชีพช่างกลนั่นเองครับผมนะ ก่อตั้งครั้งแรกเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ครับผมพุทธศักราชนั่นเองนะครับถ้าเป็นคริสต์ก็ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง นั่นเองครับผมแต่กรมอาชีวะครับผมก่อตั้งโรงเรียนอาชีวะอันนี้คือในส่วนของอาชีวะนะเพราะว่ายังไงโรงเรียนช่างคือโรงเรียนอาชีวะถูกไหมอ่ะ กรมอาชีวะได้ก่อตั้งโรงเรียนมาก่อนโรงเรียนอาชีพช่างกลเนี่ยก่อนหน้านั้นอีกนะครับนะ เป็นโรงเรียนชื่อว่าพาณิชการวัดมหาพฤทธารามครับผม สร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ นั่นเองครับผมนะเป็นโรงเรียนแรกนะครับนะโรงเรียนต่อไปที่เกิดขึ้นต่อจากนั้นก็คือโรงเรียนพาณิชการวัดราชบูรณะนั่นเองครับผมนะบูรณะหิรัญหรือเปล่าถุยไม่ใช่นะครับ ไปเกี่ยวอะไรกันนะครับโอเค ก่อตั้งมาเมื่อปีสองพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ครับผมถ้าเป็นคริสตศักราชคือ หนึ่งเก้าหนึ่งสาม นั่นเองครับผมนะโรงเรียนถัดไปเลยนะครับผมคือโรงเรียนเพาะช่าง นะครับสร้างในปี สองพุทธศักราชปี สองพันสี่ร้อย หกสิบ ครับผมถ้าเป็นคริสตศักราชคริสตศักราชนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด นั่นเองครับผมนะมีชื่อช่างเหมือนกันโรงเรียนช่างหรือเปล่าไม่ใช่นะครับนะอย่าเข้าใจผิดคือโรงเรียนเพาะช่างเป็นโรงเรียนของศิลปะนั่นเองครับผมนะไม่รู้ถูกหรือเปล่าน่าน่าจะถูกนะนะครับนะเป็นโรงเรียนเพาะช่างนั่นเองสร้างขึ้นมาก่อนนะครับอ่ะเข้าเรื่องเดิมดีกว่าเริ่มไปไกลแล้วเข้ากลับมาเรื่องเดิมโรงเรียน ที่ท่านนาวาเอก พระประกอบกลกิจนะครับสร้างชื่อว่าโรงเรียนอาชีพช่างกลนะครับนะเปิดเรียนครั้งแรกวันที่หนึ่งสิงหาคมปี พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นั่นเองนะครับนะถ้าใครหลายๆคนฟังแล้วอาจจะอ๋อแล้วถึงบางอ้อ จังหวัดนนทบุรีแล้วหรือเปล่าไม่ใช่นะครับนะมุกอะไรวะเนี่ยผมก็งงเหมือนกันผมเล่นอะไรเนี่ย <laughs> โอเค นะครับชื่ออย่างเป็นทางการของโรงเรียน อาชีพช่างกลคือโรงเรียนช่างกลปทุมวันคือแห่งแรกนะครับผมอ่าอ่าที่หลายๆคนคอมเมนต์อาจจะถูกก็ได้นะครับนะ อ่าคือโรงเรียนช่างกล ปทุมวันนะครับนะคือแห่งแรกนะครับก่อตั้งเมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคมปีสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้านะครับพุทธศักราชนะถ้าคริสตศักราชปีหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสองนั่นเองครับผมนะนะครับหนึ่งอ่ะไปอีกสาขาหนึ่งครับอีกสาขาหนึ่งต่อไปก็คือโรงเรียนก่อสร้างแห่งแรกนั่นเองนะครับ คือในตอนแรกมันยังไม่ใช่เอ่อคือในตอนแรกยังไม่ใช่โรงเรียนครับผมนะ เป็นโรงเรียนก่อสร้างนะตอนแรกเป็นแผนกก่อนครับเป็นแผนกมาจากเพาะช่างครับผมนะ ในปี สองพัน พุทธศักราชปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ครับผมหรือคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ เป็นแผนกพิเศษที่เป็นแผนกก่อสร้างนั่นเองในโรงเรียนเพาะช่างนะครับนะปี สองพัน นะครับในปี สองพั สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับนะหรือคริสตศักราชปี หนึ่งเก้าสามสอง นะครับนะซึ่งตรงกับวันสถาปนาของของโรงเรียนอาชีพช่างกลนั่นเองนะครับนะที่ผมกล่าวไว้ในข้างต้นนะครับนะเป็นวันเดียวกันนะครับท่าน เจ้าพระยาศักดิ์มนตรีนะครับนะรอเรือต้องเป็นรอเรือนะครับนะรอริงต้องเป็นรอริง <laughs> ใช่ที่ไหนรอลิงต้องเป็นรอลิงนะครับโอเคนะครับให้เปิดแผนกช่างเนี้ยแยกออกมาเป็นโรงเรียนก่อสร้างครับอุเทนถวายนะครับผมนะแต่ก็เกิดเหตุการณ์มากมายครับผมนะในระหว่างที่ก่อสร้างนะครับนะก็มีการเปิดการปิดในโรงเรียนบ่อยครั้งอยู่นะครับนะจนมาใน ปีช่วงช่วงระยะแรกนะครับนะเกิดสงครามโลกด้วยครับครั้งที่สองนะครับนะทหารญี่ปุ่น ได้ขึ้น มาบนฝั่งไทยนะครับนะ นะครับได้ใช้ อาคารของโรงเรียนนะครับคือเหมือนยึดอะไรฮะอาคารของโรงเรียนนะครับนะโรงเรียนก่อสร้างอุเทนถวายนะครับนะเป็นที่พักทหารนั่นเองนะครับนะเปิดเป็นทางการในวันที่หนึ่งกุมภาครับ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับนะคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ ครับผมนะซึ่งห่างจากโรงเรียนช่างกล ปทุมวันนะครับเพียงแค่สองปีเท่านั้นเองครับผมนะเปิดได้เรียกกันเลยนะครับนะอย่างเป็นทางการนะครับผมนะ เรื่องราวทั้งหมดนะครับนะที่ผมเล่าให้ฟังนะครับ เป็นเพียงข้อมูลครับผมที่ผมได้หาและมานำเสนอนะครับนะให้ท่านเพื่อนๆพี่น้องได้รับชมรับฟังท่านใดที่ผ่านมาหรือเพื่อนคนไหนที่ผ่านมาได้รับฟังคลิปนี้นะครับนะฟังไว้เพื่อเป็นความรู้หรือความบันเทิงนะครับซึ่งข้อมูลที่ผมกล่าวไปอาจจะ ไม่ตรงตามเรื่องราวของที่ใครฟังมาหรือไม่ตรงกับทฤษฎีไหนนะครับหรืออาจจะเป็นความจริงหรือไม่เป็นความจริงนะครับล้วนแล้วแต่ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับนะเพราะเป็นข้อมูลที่ผมไปหามานะครับนะหามาได้สุดเยอะเท่านี้จริงๆครับ แต่เรื่องเด็กช่างตีกันเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ตอนไหนไม่มีใครรู้จริงๆครับผมพยายามหามาเลยคือหาได้แค่จุดกำเนิดของโรงเรียนช่างกลและโรงเรียนช่างก่อสร้างนะครับว่ามาจาก โรงเรียนไหนแห่งแรกก่อนเป็นอันดับแรกนะครับผมนะอ่ะช่วงนี้ก็ขอฝากไว้นิดนึงครับว่า โรงเรียนนะครับนะที่เพิ่งเปิดเรียนนะครับ ขอให้ทุกคน งดใช้ความรุนแรงนะครับนะในสถานในสถานการณ์โควิดด้วยนะครับอะไรด้วยนะเศรษฐกิจด้วยน้ำมันก็แพงด้วยนะครับนะรักษาตัวรักษา เงินทองของท่าน <laughs> ให้ดีนะครับนะอ่าช่วงนี้ผมก็รัดเข็มขัดเหมือนกันเออนะ โอเคนะครับก็ไม่มีอะไรจะเล่าต่อจากนี้แล้วนะครับอ่ะ ต่อคลิปต่อๆไปเนี่ยพยายามจะทำคลิปบ่อยมากขึ้นนะครับคลิปต่อๆไปจะเป็นช่วง สุ่มคอมเมนต์มานะครับนะ อ่านนะครับนะมาตอบคำถามหรือว่าถ้า ใครอยากให้ทำเรื่องแนวไหนหรือยังไงคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับนะเดี๋ยวจะสุ่มแล้วก็มาทำเป็นคอนเทนต์ให้ทุกคนได้รับชมรับฟังนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องกราบลาเพียงเท่านี้นะครับนะข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขอโทษไว้ด้วยนะครับนะนะครับผมยังไงก็ฝากตัวด้วยนะครับผมหมอนะครับผมนะติดตามกันได้ทุกช่องทางนะครับนะฝากติดตามด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย